ยังบ่ฮอดมื้อแท้เลยพี่น้องที่จริงมื้ออื่นเป็นมื้อแท้เนาะมื้อนี้เป็นมื้อฮองแต่ว่ามื้อก่อนเปิดมาจั่งซั้นเนาะแต่รถนี่ก็ติดแบบโอ้โหเต็มที่เลยเอาไปสิไปสิไปเนาะเริ่มขายไข่ลวกเนาะขายเฝอขายข้าวเปียกโอ้เนาะอาหารการกิน
บุญบ้านเฮา
หลาย ข้าวหลามปิ้งไก่
บุญธาตุหลวงบ้านเฮา โอ้ของกินหลายคักเว้ย ถึงใจบักอ้วนแล้วเนี่ย
ถึกใจเนาะมักแฮง ไอ้ซอกตูดนะพี่น้องมื้อนี้สิไปตูดไอ้ติกมื้อนี้นะแต่ว่ากายมาเขตธาตุหลวงก็
ถึง
แวะซอมลอมแซมแลมนิดนึง
มือนี่ตูดบดมือแล้วเนาะ
ตูดเป็นมื้อ
เหลือตอนแรกเนี่ย <laughs> โอ้ สวนสนุกเว้ยทางนี้เว้ย
คึกคืนในกำนี้นะ
โอ้เด็กน้อยหลายเลยนะ
แม่กำบัดธาตุหลวงใต้
ธาตุหลวงใต้นะครับสิงสาสวรรค์โอ้ มีเมียงูบ่ปะ
จังหวะ ฮอดมื้อน่ะเพิ่นเปิดมื้ออื่นนี่
โอ้นี่ครับชิงช้าสวรรค์นะเนี่ย
การใช้ที่
โอ้ทางโซนนี้คึกคักนะธาตุหลวงใต้เนี่ยนะครับ
การการ
รถบัมมีบ่วะโอ้ชิงช้าครับรถบัมก็มีนะ คนเยอะครับนี่ยังไม่ได้เจอวันจริงนะครับ วันจริงวันเปิดงานคือพรุ่งนี้นะครับสิบเอ็ดเนี่ยยามแรงวันที่สิบนะครับ
พูดไปพูดมาพี่น้อง
คนเป็นแสนแล้วครับเนี่ยมาดูมอไซค์จอดเต็มครับ บุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของประเทศลาวคือ บุญธาตุหลวงนี่แหละครับ
ถามก่อนเนาะเขามี เอฟ ซี เอาอาบ้านลุกขึ้นมา
โอ้ยโดดนะ ปลาเป้านะครับ อันนี้พาเลาะก่อนนะครับ เดี๋ยวจะกลับไปเดินงานใหม่ เดี๋ยวจะกลับมานะครับ ดูรถคนมางาน รถติดแหละครับ ดีมาร์ท
คือยังไงก่อน
โรงแรมยูล่า
แต่ตัวนี้บอก ทางนี้วะ
โอ้บ่ได้ละโรงแรมในเมืองแล้วเนี่ย น่าสินักเอากาศอยู่ที่มันติดติดงานป่านนี้นะ <laughs> โอ้ร้านกาแฟกลายเป็นห้างเบียร์แล้วเว้ย นี่สตาร์บัคเนี่ย โอ้ยคนแปดแสน เต็มเลยครับ โอ้วันนี้เยอะกว่าเมื่อวานครับคน คึกคักครับนี่ยังไม่ใช่วันจริงนะครับ เซิร์ฟเซิร์ฟก่อน เดี๋ยวไปร้านกระแล่มดีกว่านะครับ ก็ถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับว่าคน มาเที่ยวชมงานนี้เยอะขนาดไหนนะและนี่ไม่ใช่วันจริงนะครับวันจริงเนี่ย โอ้แน่นนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคืนสุดท้ายนะครับโอ้ ชนะเลิศเลยครับคนนี้แบบไม่รู้มาจากไหนนะคนทั้งเวียงจันทน์มาอยู่ที่นี่แหละครับ บอกเลยนะครับ เต็มไปหมดแล้วครับ คือคนมาเที่ยวงานนี่มาจากทั่วประเทศลาวนะครับมาจากทั่วลาวนะครับ เนี่ยจูงลูกจูงหลานมามาเที่ยวงานนะครับ โอ้นี่ นางน้อยนี่ตื่นเต้นใหญ่เลย เต้ ตื่นเต้นใหญ่เลย เห็นคนเยอะเด็กน้อยดูนั่นดูนี่นะครับ นี่เต้ <laughs> รถจะติดหน่อยนะครับ นี่เขาก็จะมีรับฝากรถนะครับรถใหญ่รถน้อย ในวัดนี่นะครับเป็นสถานที่จอด คือบุญธาตุหลวงเนี่ย แน่นอนคนที่มาร่วมงานนี้ยังไงมันก็ เยอะมากๆแหละครับ เยอะมากๆเลยนะครับ เป็นกิโลกว่าๆนะฮะ เป็นด้านหลังโน่นนะฮะ มีแต่คนกับคนแล้วครับมาออกันอยู่ตรงอันนี้ก็เป็นศูนย์คอมพิวเตอร์ ศูนย์จำหน่ายสินค้าไอทีนะครับ อันนี้หวยครับ มางานก็มาซื้อหวยได้นะครับ หวยคนขายหวยงามงามนะฮะเนี่ย ดูแล้วแม่ค้าขายหวยงามสวยด้วยทุกคนเลย <laughs> เออสวยดีนะครับในคนนี้ <laughs> มองหน้าใหญ่เลย หวยอินทรีนะครับออกทุกวันนะฮะ ใช่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ก็ผมเห็นเขาขายทุกวันอะ ใครชอบเล่นหวยก็เล่นกันจน เอากันให้ตายไปข้างหนึ่งเลยครับ <laughs> นี่นะครับ คึกคักกับคนอ๋อเดินไปข้างในดีกว่า เดินไปข้างในบ้านดีกว่า คือถ้าเป็นแบบดนตรีตืดนี่มันไม่ติดลิขสิทธิ์นะฮะ ตืดตืดนี่ไม่ติดลิขสิทธิ์นะครับ ให้ดูคนมาเที่ยวงานนะครับ วันงาน มีแต่คนละคนละครับ หอบลูกจูงหลานมาเที่ยวนะครับ ระวังอย่างเดียวระวังลูกหายนะครับ <laughs> สมัยเด็กๆนี่ผมจำได้ดีแม่พาไปเที่ยวไง คนมันเยอะไง น่าจะ งานที่สนามบินประจำอำเภอนะมันสนามบินเก่าไง คนมันเยอะไง หาย ผมอ่ะหาแม่ไม่เจอแต่ผมไม่เดินไปไหนนะผมยืนอยู่กับที่นะครับ ดูนะครับมา อันนี้หลานอันนี้จูงหลานนะครับไม่ใช่จูงลูกอันนี้จูงลูก ไอ้เมื่อกี้จูงหลานนะครับ ความสุขของคนแก่นะครับพาหลานมาเที่ยวงานนะครับ คนแน่นกับเมื่อวานนะครับ ใครมีลูกก็จูงลูกใครมีหลานก็จูงหลานใครมาคนเดียวก็เหมือนผมก็ <laughs> เดินดูไป คนก็มากับแฟนนะครับ ของกินเยอะครับไม่ต้องห่วงนะครับมางานเนี่ยของกินมีขายตลอดทางนะครับ โซนโน้นก็เยอะเลยนะครับเสื้อผ้าเต็มเลยนะ เดินไปอีกสี่ห้าร้อยเมตรก็มีแต่ร้านค้านะครับ ไอโซนนี้คือโซนกลางนะครับถนนกลาง จริงๆในสมัยโบราณด้านนี้คือด้านหลังนะครับด้านหน้าคือทางฝั่งโน้นนะครับ ด้านนี้คือด้านหลังนะ แต่ปัจจุบันนี้ก็คือเขาบอกว่าทางนี้เป็นด้านหน้านะครับ ก็สนามหลวงนะครับอันนี้คือเดินหลวงนั่นแหละ โอ้คนเยอะจริงๆวันนี้นะครับ มาก็ต้องระวังมิจฉาชีพนะครับทุกที่นะครับมีอยู่ทุกที่นะครับถ้าเป็นแบบว่าคนเยอะๆอย่างเงี้ยเขาชอบนะครับ โอ้วันนี้เยอะจริงๆนะเยอะกว่าเมื่อวานเยอะนะครับ ผมมาพักเฮือนพักก็ผมก็ให้เงิน เด็กที่เฮือนพักไปคนละแสนให้มาเที่ยวงาน ให้มาซื้อของที่บุญธาตุหลวงนะครับ พนักงานที่เฮือนพักนะครับ เด็กสองคน ให้คนละแสนแล้วให้เด็กที่ร้านกาแฟอีกคนหนึ่ง เข้ากล้องผมผมให้อีกแสนหนึ่ง สรุปวันนี้เปย์ไปสามแสนครับ แต่ยอดคลิปนี้โอ้ เหนื่อยหน่อยครับยอดถ่ายคลิปเนี่ย ยูทูบเบอร์ประมาณสักพันคนมารวมตัวกันอยู่ที่งานบุญธาตุหลวงนี่แหละครับดังนั้นก็ <laughs> ยอดวิวจะถึง จะถึงพันหรือเปล่ายังไม่แน่ใจนะครับ ก็ โอ้ตรงนี้นี่ถือว่าเยอะเลยนะครับเนี่ย โอ้โหของแท้ครับเยอะจริงๆ อ่าโถ <laughs> คนเยอะจริงๆนะครับ นะ ถ้าใครเดินหิวก็ขวามือก็ร้านอาหารนะครับ ซ้ายมือก็ร้านอาหารนะครับ เป็นปีที่สองที่ผมมาร่วมงานนะครับ เป็นปีที่สองนะครับ เมื่อวานนี้เด็กหนุ่มคนหนึ่ง ก็ เห็นผมเดินถ่ายคลิปพูดวากวากอยู่คนเดียวหันมามองแกแล้วก็ไปซิมกับพ่อนะฮะ กระซิบพ่อว่าเอกคนเดินทาง <laughs> แล้วแกก็เดินเข้ามายกมือสวัสดีครับ แต่เป็นคนลาวนะครับ คนเยอะจริงๆนะครับ ให้ดูคนวันนี้ ให้ดูคนนะครับ ให้ดูว่าคนเยอะขนาดไหนนะครับ มันเป็นงานที่สำคัญของพี่น้องคนลาวนะฮะงานที่ยิ่งใหญ่นะ ยิ่งใหญ่จริงๆนะฮะ ก็อารมณ์ประมาณคนทางอีสานเหนือจะแบบรอวัน งาน งาน นมัสการพระธาตุพนมนะครับประมาณอย่างนั้นอ่ะ คนสกลนครคนนครพนมคนมุกดาหารเนี่ยเขาจะรอนะครับ คนจังหวัดอื่นๆด้วยนะก็จะพากันมาแต่ว่าหลักๆก็คือสามจังหวัดนี่นะครับ ติดกล้องแล้วเนี่ย เออเดินมานี่ติดกล้องเลย <laughs> เลี่ยง คือมุมนี้ถ่าย ถ่ายพระธาตุสวยเพราะว่ามันไม่มีแสงมามามาสะท้อนนะครับ ก็เลยสวย คือคนประตูทางเข้าเนี่ยมันเข้าทุกทิศทุกทางนะครับ มันมัน คนเข้าเนี่ยเข้าด้านหลังก็ได้ด้านข้างก็ได้ด้านหน้าก็ได้เยอะเลยนะครับที่เข้าดังนั้น คนที่เดินมาก็หมายความว่าเดินมาจากด้านหลังนะครับคนที่เดินสวนไปบางทีก็คือเดินมาจากทางด้านหน้านะครับ พอเพิ่งมากันนะครับยังไม่กลับกันหรอกครับเดินชมนั่นชมนี่นะครับ อุ้มลูกจูงหลานนะครับมาเที่ยวงานนะครับ <laughs> มองกล้องใหญ่เลย ก็มาหนุ่มสาวก็มาถ่ายรูปกันนะครับ คือก็ไม่มีอะไรอ่ะให้ดูคนนะครับ <laughs> ถ่ายให้ดูคนนะครับ ร้อยทั้งร้อยมาก็ถ่ายเพื่อให้ดูคนแหละครับ <laughs> ว่าคนมาร่วมงานนั้นเยอะขนาดไหนนะครับก็ วันวันนี้ยังไม่ใช่วันเปิดนะครับวันเปิดคือวันพรุ่งนี้แต่ว่าร้านค้าต่างๆเขาก็ขายมาได้สองวันแล้วนะครับ ใครขายก่อนก็ได้เปรียบนะครับ ค่าเช่ามันแพงนะครับ ไอ้อ้วนกลับแล้วนะครับขี้เกียจมามันหาที่จอดรถยากด้วยแหละครับ ตอนแรกผมว่าผมจะไม่เดินมาแล้วนะ แต่อดใจไม่ได้ครับอ่ะก็ไหนๆก็ไหนๆก็มาหน่อย จะเดินเลาะบ้างดีกว่าครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเดินเลาะอีกดีกว่านะฮะ เดินดูคน <laughs> คนเยอะจริงๆเลยนะครับ โซนทางนี้นะครับ เอ๊ะทำไมมันเสียงมันไม่มีเสียงทางนี้มันมิดจังเลยนะ ดนตรีเจ๊งหรือเปล่าเนี่ย อันนี้คือประรำพิธีในการพิธีเปิดพรุ่งนี้นะครับ <coughs> เขาก็จะมีขบวนแห่นะเขาจะมีแบบ เด็กนักเรียนมาร่วมเดินขบวนมีสาวสวยมี ผมชอบของวัด วัดศรีเมืองนะขบวนฟ้อนนะโอ้ยงามนะผู้สาวงามสาวฟ้อน ช่างฟ้อนงามมากเลยนะปีกายนะ แต่ไม่รู้ว่าปีนี้จะเป็นยังไงนะรอดูนะครับ ปีกายมันร้อนร้อนมากเลยปีนี้มันผมว่ามันน่าจะโอเคนะมันจะไม่ร้อนมันปีกายนะถ่ายถ่ายไปนี่แบบมือถือดับนะครับ มันร้อนจัดนะ มัน heat อะฮะ overheat มันร้อนเกินนะครับ หวังว่าปีนี้คงจะ ไม่มีปัญหานะครับ รูปปั้นจำลองของพระเจ้าไสเศรษฐาธิราชนะครับ ต้องอ่านออกเสียงว่าพระเจ้าไสเศรษฐานะครับไม่ใช่ชัย เชษฐานะครับเศรษฐานะฮะ คำลาวเขียนเป็นเศรษฐาไม่ใช่เศรษฐาเศรษฐาแปลว่าพี่ชายนะครับ เศรษฐาแปลว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ เศรษฐาเศรษฐีอ่ะมันมันหมายถึงว่าเป็นเรื่องของบารมีอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็ไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะ แต่ไม่ใช่เศรษฐาแน่นอนนะครับ แต่แน่นอนละทาง คนบางกอกเขาออกเสียงเขาก็ ก็อาจจะออกเสียงเป็นเชษฐานั่นแหละครับมันก็เลยทำให้พระนามของพระองค์นั้นผิดเพี้ยนตั้งแต่ต้นนะครับ ดังนั้นควรจะออกเสียงให้มันถูกต้องนะครับคือพระเจ้าไสเศรษฐาธิราชนะครับ โอ้มุมนี้สวยครับเดี๋ยวเอาเป็นปกเลยว่ะ สวยมากเลยมุมนี้นะครับ พระเจ้าไสเศรษฐาธิราชนี้ก็คือเป็นกษัตริย์สองแผ่นดินนะครับ เป็น เขาเรียกว่าอะไรล่ะเป็นคนบุญหนักศักดิ์ใหญ่มากๆนะครับ จะไม่ศักดิ์ใหญ่ได้ยังไงล่ะครับ พระองค์มีพระบิดา เออนี่เพิ่นแต่งชุดงามมาเลยเนี่ย สัมภาษณ์แน่ผู้สาว ผู้สาวมาทางไหนเมืองไหน ชุดงามงาม <laughs> พากันมาจะใส่ พลป่าเป้าเออแต่งชุดงามเลยเนาะ <laughs> อ่ะคุยกันต่อนะครับ ลูกสาวจะ คือ พระองค์มีพระราชบิดาเป็นพระมหากษัตริย์ กรุง ศรีสัตนคณหุต ลานช้างนะครับซึ่งในยุคสมัยนั้นเนี่ย พระเจ้าโพธิสารราชพระบิดาของพระองค์นั้นคือ มีบารมี ยิ่งใหญ่นะครับ เป็นกษัตริย์ที่ เกรียงไกรเลยนะครับล้านช้างในยุคสมัยนั้นคือ เข้มแข็งมากนะครับ ดังนั้นเนี่ยอาณาจักรข้างเคียงก็ต้องมาอ่อนน้อมอ่อนน้อมหมดเลยนะครับคำว่าอ่อนน้อมก็คือส่งถวายพระบิดา พระธิดามาให้นะครับ <coughs> เป็นถ้าไม่ใช่มหาเทวีก็เป็นราชเทวีนะครับ ดังนั้นก็ ทั้งอยุธยาทั้งล้านนานะครับก็ถวาย พระธิดาให้พระเจ้าโพธิสารราช แต่ว่า พระธิดาแห่ง ล้านนานะครับได้เป็นมหาเทวี แล้วก็ได้กำเนิด เจ้าไสเศรษฐานะครับ ดังนั้นพูดง่ายๆคือบุญหนักศักดิ์ใหญ่มากๆเลยนะครับเพราะว่า มีแม่เป็นเจ้าหญิงล้านนานะครับ มีพ่อเป็นกษัตริย์ล้านช้างนะครับ พระเจ้าไสเศรษฐาธิราชนะครับ
แล้วก็มี ครอบครัวไม่ออกก้อนแก้วคุณพุ่ง
ก็ ในยุคสมัยพระองค์นั้นคือเป็นช่วงปลายของ ล้านนานะครับล้านนาเกิดกะลียุคนะครับก็แย่งชิงอำนาจกัน ทางยายคือมหาเทวีจิรประภาจึงไปขอ หลานยายจาก ล้านช้างนะครับมาเป็นกษัตริย์ ที่เชียงใหม่ กษัตริย์ล้านนานะครับ แล้วก็ ก็นี่แหละเป็นสาเหตุสำคัญที่มันก่อให้เกิดความวุ่นวายทางการเมืองในอยุธยาด้วยนะครับเพราะว่าทางอยุธยาเองก็กลัว กลัวล้านนากับล้านช้างนั้นรวมกันนะครับ ถึงขนาดยกทัพไป ไปเชียงใหม่เลยนะ พระพระชัยราชานะครับ ก็ไปตอนแรกๆนะคือคงจะไปคุยกันนะครับ เพราะว่าน่าจะเป็นญาติเครือญาติกับมหาเทวีจิรประภาด้วยนะครับ ซึ่งเป็นมีศักดิ์ฐานะเป็นยายของ พระเจ้าไสเศรษฐาเนี่ยคงจะตกลงกันว่าอย่า อย่ายอม อย่าเอา พระเจ้าไสเศรษฐานี่มาเป็นกษัตริย์ที่ล้านนาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่สุดท้ายก็ไม่มีตัวเลือกนะครับ นะ ทางล้านนานั้นไปขอทางล้านช้างนะครับขอเจ้าไสเศรษฐามาเป็นกษัตริย์ที่ล้านล้านนานะครับ ก็เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้อยุธยายกทัพไปตี นะ ข่าวของเล็ดลอดออกมาก่อนอ่ะ ก็ทำให้ล้านนายกทัพไปตีแล้วก็ปรากฏว่า เจอล้านล้านช้างนะครับ มาตีตลบหลังเละเทะนะครับแล้วก็ทำให้พระชัยราชานั้นถูกวางยาพิษ จากสตรี ข้างกายนั่นแหละครับแล้วก็ ก่อให้เกิดการเปลี่ยนมือของอำนาจของอยุธยานะครับโอ้
ก็ได้มาอุโปโมทนา
ไม่ธรรมดานะครับการเมืองในสมัยโบราณนะครับเอาครับผมก็พูดอาจจะเลอะเทอะไป นะครับก็หมายถึงว่า เอาให้เอาบรรยากาศนะครับที่มาที่ไปของพระองค์นะครับแล้วก็
อาไปทานบัตรปัจจัย
ต่อมาพระองค์ก็ได้กลับมาเป็นกษัตริย์ที่ล้านช้างแล้วก็
และก็มีไม่ออก
ในยุคสมัย
เนาะพรประเสริฐ
บะเยงนองเรืองอำนาจนะครับก็เลยต้องถอยลงมาตั้งราชธานีที่
ธนบัตรปัจจัยหนึ่งแสนกี่สาธ
กรุงเวียงจันทน์นะครับแต่ก่อนราชธานีอยู่ที่
ุ อาบุญบุญนี้มันบ่มี
หลวงพระบางนะครับ
คือดังไหนทากาเกียบผู้เขากินเขา
เมื่อพระองค์
อิ่มท้องเขาผู้นั้น
สถาปนาเวียงจันทน์เป็นราชธานีก็ต้อง
อโลภูประกาศ
สร้างสิ่งปลูกสร้างที่บ่งบอกถึงพระราชอำนาจของพระองค์ก็นี่นะครับ
อาจารย์
พระธาตุหลวงพระธาตุพนมพระธาตุเชิงชุมพระธาตุอิงหังพระธาตุบางพวน
เขียน
วัดวาต่างๆนะครับอันบ่งบอกถึง ขอบเขตพระราชอำนาจของพระองค์นะครับ ก็นี่คือนี่คือที่มาที่ไปของ
ข้างแม่แมวกับเส้นของ
พระธาตุหลวงนะครับ
อาบุค
ว่าสร้างในสมัยไหนนะฮะ รวมทั้งพระธาตุเชิงชุมพระธาตุพนมด้วยก็จะมีรูปแบบในการก่อสร้างคล้ายๆกันนะครับ
เนาะอันนี้กา
ก็มาเที่ยวพระธาตุหลวงก็เอาเรื่องราว
อันนี้ก็มาอีก
ในอดีตมา
แกงสถานีสถาใหญ่เฮาเนาะกา
ให้รู้กันบ้าง
เป็นห้านชีพดาบแก้ว
นะครับ พอหอมปากหอมคอนะฮะ
แข้งคอนปากล่ายเนาะอ่า บ้าน สว่างเมืองปากลายอ่าเพิ่นก็ได้มา
ศิลปะล้านช้างก็
อนุโมทนาอ่าเมืองสร้างเมืองสาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์วัดหลวงใต้ของเฮาเนาะ
เป็นศิลปะที่พบเห็นในประเทศลาวประเทศไทยนะครับ
กับเป็นธนบัตรปัจจัย
คนล้านช้างก็เป็นคน
อ่าธนบัตรปัจจัยหนึ่งแสนกีบ
สองประเทศนะครับ ก็คือคนลาวคนไทยในปัจจุบันนะครับ ผมผมพูดถึงคนล้านช้างนะ
สาธุ
<laughs> ก็ผันแปรมาเป็นคนลาวแล้วก็คนในประเทศไทยในปัจจุบันนะครับ
เจ้ามาท่านเธอนี่ให้สีทองมานะ ขอให้มีตายาใสดังคำดังคำท่าไว้ขอให้สีใสเหลี่ยมเทียมมานี่ใสซอ
คนเยอะจริงๆนะ และเดิน วัดธาตุหลวงนี่คือมันมันเด่นมันกว้างขวางดีนะครับ
อาจจะไม่อายแบบนี้อันนี้ก็มาอีกแล้วแก้วแกงสัทธาดีเพราะอันนี้กามานะอ่า ข้ามานะเนาะ
นะคือความน่ารักนี่ไม่ได้มีแค่ว่าพาลูกหลานนะครับ พาพ่อแม่มาเที่ยวด้วยก็ได้นะครับ เราก็จะพากันมาเซลฟี่กับ องค์พระธาตุหลวงนะครับ ก็โอเคนะครับ นี่ผมก็จะเดินกลับนะครับ คือผมมาพักอยู่ที่แถวธาตุหลวงนะครับดังนั้นก็ เดินเล่นบ่อยนะครับบางทีเดินไปกินข้าวทางโน้นอ่ะไปทางด้านหลังนะเดินเข้าเข้าออกออกอยู่บ่อยนะครับ ทะลุแล้วแถวๆนี้นะ <laughs> เหมือนกับเอาตัวเองย้อนกลับมาในยุคสมัย อดีตนะครับ ก็ถ้ารู้เกร็ดประวัติศาสตร์ บ้างนะก็จะทำให้เรามาเดินทาง ท่องเที่ยวมาชมงานได้อรรถรสนะครับ โอ้คนเยอะจริงๆเลยครับ เยอะมาก ไป <laughs> อันนี้ต้องดึงเปีย ดึงผมลูกสาวไว้นะ กลัวกันหายนะ <laughs> คือเด็กอะเขาไม่ได้กลัวอะไรอยู่แล้วเขามาเห็นอะไรแปลกๆใหม่เขาจะวิ่งไปวิ่งมาบางทีมันก็หายนะครับต้องระวังให้ดีๆนะ เพราะคนที่มาร่วมงานก็ทั้งทั่วลาวนะครับแล้วก็พี่น้องคนไทยก็ พักหลังก็ข้ามข้ามมาเยอะเหมือนกันนะครับมาร่วมงานนะครับ ก็ยิ่งมียูทูบเบอร์ไทยมาถ่ายก็อาจจะ เออก็เห็นคนไทยมาเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยก็มาด้วย ก็ไม่มีอะไรนะครับ มันไม่ได้มีอะไรอยู่แล้วเขามาได้นะครับ เพียงแต่ว่าจะหาที่พักได้หรือเปล่าล่ะประเด็นหนึ่งนะครับ เพราะว่าใกล้ๆนี้มันโรงแรมมันจะเต็มนะครับ ก็แน่นอนละครับ สินค้ายอดนิยมก็คือ ข้าวหลามนะครับ แต่ว่าผมก็ไม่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 ซื้อนะ เพราะว่ามันไม่น่าจะ ไม่น่าจะโอเคเท่าไหร่ แต่ว่าคนพอหิวมาก็เดี๋ยวก็ซื้อแหละครับ <laughs> คือถ้าอยากกินข้าวหลามอร่อยก็ไปบ้านให้นะฮะ ขี่รถมอเตอร์ไซค์บ้านให้ก็จบละ อันนั้นเวทีหลักนะครับ อ่าวันพรุ่งนี้ร้านค้าแบบนี้ไม่น่าจะขายได้นะครับ เขาน่าจะห้ามนะครับ ดังนั้นก็ วันนี้ก็จะเป็นวันที่เอากำไรเต็มที่นะครับ <laughs> เพราะว่าไม่ได้เสียค่าเช่านะรถเข็นเนี่ยนะครับ ส่วนร้านข้างในนี่เขาเขาเสียค่าเช่านะครับ ดังนั้นวันงานก็คือวันพรุ่งนี้นี่ก็คือเข้าไม่ได้นะครับ